เมนูมันฝรั่งหน้าไข่หรือว่าหน้าชีสจ้ะ ทำง่าย แล้วก็อร่อย ทอดมันฝรั่งจ้ะ ให้มันกรอบๆด้วยจ้ะข้างล่างน่ะ ปิดฝา แต่ไฟอ่อนนะ อย่าไฟแรง กระทะกระเบี้ยววัดล่ะ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยว โอเคจ้า คิดว่าได้ละเฮาก็สิกลับด้านมันจ้ะ กลับไปเป็นอีกด้านหนึ่ง โอเคจ้า เฮาก็กลับด้านแล้ว ตอนนี้เราก็จะเอาอีกด้านหนึ่งทอดด้วยจ้ะ เปิดไฟ ไฟอ่อนๆคือเก่าเลยจ้ะ ติดข้างๆไม่มีปัญหา เขี่ยเขี่ยมันเข้ามาจ้ะ ฝาปิดต่อจ้ะ กับไฟอ่อนคือเก่า คิดว่าได้ที่ละ ก็จะกลับด้านอีกครั้งหนึ่งแล้วจ้ะ นี่จ้ะ สีกำลังงาม ตอนนี้สิมาใส่น้ำเด้อจ้า แต่ว่าไม่ใช่พิซซ่าเด้อ ชีสอะ ชีสพลาสติก เป็นแฮมจ้ะ
Klein, klein.
โอเค ตอนนี้สิราดหน้าด้วยไข่ด้วยจ้ะ ประมาณ 5 นาทีจ้ะ โอเคจ้ะ คิดว่าไข่ที่เอาใส่ลงไปก็สุกพอประมาณพอดี มีชีสอยู่จ้ะ เราก็จะใส่เข้าไป ใส่ไปพร้อมเลยจ้ะ เพราะว่าเก็บไว้ก็มันก็สิเสียเนาะ คันสิว่าไปก็ว่ามันฝรั่งหน้าชีสพิซซ่าก็ว่าไปเนาะ พิซซ่ามันฝรั่งหน้าชีส เราก็จะอบต่อเนาะ จนว่าชีสมันละลาย อบในเตานี่แหละจ้ะ แต่ต้องไฟอ่อนๆ ด้วยจ้ะ โอเคจ้ะ ว่าชีสละลายละ อบเป็นหน้าที่พอใจแล้ว <coughs> เป็นที่พอใจแล้ว เราก็จะเอาซอสมะเขือเทศโรยหน้าให้เขาเจ้าเนาะจ้า ก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพ ปิดไฟ ไปหาจานก่อนเด้อ โอเค โอ้ย พักหนึ่งจ้ะ ให้ก้นมันเกรียมๆ อีกจักหน่อยก่อน โอ้ย ปิดไฟจ้ะ ย่านก้นมันไหม้ ใส่จะไฟจริงๆ นั่นแหละ เฮ้ย โอ้ นี่จ้ะ เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยจ้า เป็นอาหารง่ายๆ มันฝรั่งหน้าไข่หรือว่าหน้าชีส หรือว่าสิว่าเป็นพิซซ่าก็ได้เนาะ แล้วแต่สิเอิ้น ก็โอเค เมนูนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า